จอห์นพามาจรนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่สเตเดียมวันนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาหาซื้อเสื้อกีฬา เดี๋ยวเราเดินรอบๆสเตเดียมวันกันเลย นี่เลยที่แรกที่เราจะมาก็คือ วาลิก เสื้อเยอะแยะไปหมดนะครับ สวยมากตัวนี้วินเทจนะ ไว้ไปแต่งกับแนว street ได้เลยนะ เสื้อฟุตบอล ทีละตอน อีเกียวสัน นอกจากชุดกีฬาแล้วก็ยังมีพวกแฟชั่นด้วยนะ เป็นยีน เสื้อยีนนะ คาโก้ก็มี ที่แรกนะครับ ช็อปวาลิก แล้วก็เช็ค เสื้อผ้าเช็คราคาเรียบร้อยนะมีแต่ตัวสวยๆนะ เดี๋ยวเราไปดูร้านทั่วไปดีกว่าอยู่ซอยจุฬานะ นี่ก็จะเป็นสนาม สุพัชลาไสยนะครับ ที่ที่ผมมาฝึกงานเลย บรรยากาศดีมากเขาปรับปรุงใหม่นะครับ บริเวณนี้ โอเคนะครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว ซอยจุฬานะ เส้นนี้ก็จะเป็นเวิร์กของร้านสปอร์ตนะครับเสื้อผ้ากีฬาหมดเลย ตาลายอ่ะบอกเลยถ้าเดินเข้าไปดูทุกตัวทุกร้านนะ เราก็จะดูเฉพาะที่เราอยากได้ 60-80 บาทดูครับทุกคน แดดร้อนมาก เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะหาร้านที่เราถูกใจ กางเกงตัวละ50 บาท ที่ห่อดีด้วยนะ ผ้าดี Buy one get one free สวยอยู่นะ Grand Sport อันนี้แต่ก่อนสมัยเรียนมหาลัยก็จะมาซื้อรองเท้าที่นี่บ่อยมาก เพื่อนผมเป็น brand ambassador นะ ของ Grand Sport นะเพื่อนอาร์ต เสื้อท่าเรือนะ เชียงราย หนังดีมากนะตัวนี้ สวย อุปกรณ์เพียบ องกระเป๋า นี่ตัวนี้159 บาท อันนี้ก็จะเป็นรองเท้ากีฬานะครับ รองเท้าตะปูนะ สวยนะ ราคาก็ 1,200ไม่แพง นี่จะเป็นเสื้อวินเทจ เข้ามาทำใหม่นะครับแบรนด์ Grand Sport คลาสสิก H3 เดี๋ยวเราไปดูร้าน H3 กันดีกว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถุงเท้านี่มันยาวพิเศษไหมครับตัวนี้ครับ เกินเข่าหรือเปล่าครับ
ไม่เกินครับ
ไม่เกินใช่ไหม นี่ก็จะเป็นเสื้อกีฬาครับ เสื้อฟุตบอล หน้าร้านมีของขาย น้ำสักหน่อย
อันนี้ player quality
สวยมาก
อันนี้ quality เนี่ยสมอง ถามได้ค่ะ
นี่
20 นี่ no 22
สามตัวตัวละ 300นะสองตัว500
20 and 1 8
F Marinos เสื้อบราซิลนะสวยนะผ้าดีมาก
นี่ก็ 22 and 1 8 อ่ะ no 20 ดูดิ
ที่โชว์อยู่นี่ใช้อะไร
ฮอลแลนด์
ฝ่ายป๊อกอ่ะ
ไม่ตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้เชลซี
นี่ไซส์อะไร
โอ้สวยมาก
22
นี่ก็22มันไม่มี20เลย no 20 นี่ 22
22
rare นะครับ ตัว rare item ของญี่ปุ่นนะ
And 22 and ก็ยาว
ลูฟี่
22กับ 20ไงนี่
เดี๋ยวฝ่ายป๊อกเอาอะไรบ้าง
นารูโตะ
ไอเนี่ยไซส์20แล้วก็ไอนี่ไซส์ 20เป๊ปๆนะ
วี ดราก้อนบอล
นี่ก็ no have no 22 and เนี่ย one
สวยจัด
18ได้ไหม
ไม่ได้เขา18เนี่ย 1 8
ดราก้อนบอล
อันไหนที่
7
เสื้อเรโทรนะครับ500 บาท ผ้าดีมาก
โอเค โอเค name 22 โอเค 20 you ไม่มีใช่ไหมไม่มีเข้าเท่า
แบล็กเบิร์น
One
420. I need
one two three yeah 24
ผ้าดีมากนะ
One two three.
Yeah, I need one more.
22.
อันนี้จะเป็นเสื้อเชลซี
No have no 22.
เป็นแบบได้แชมป์ยูฟาครั้งแรกแล้วตัวนี้
All in the stock.
เขาบอกว่ามีป่ะ
สวย
And club.
นิวคาสเซิลเสื้อแบรนด์กีฬาเพียบครับ 150 บาท โคตรสวย ธงธงธง
Is in
เรียบร้อยครับ
หาดใหญ่
Hat Yai, yes.
The temple is in หาดใหญ่ช้างให้วัด
Ah, Wat Changhai, yes. Yeah.
I know.
So I like to go to, yeah, because I from Malaysia. I always go to, yeah.
ก็ได้มาแล้วนะครับเนี่ยเสียเงินจนได้ มาร้านเสื้อเสียเงินจนได้ เราได้เสื้อปอร์โต้กับนิวคาสเซิลโอเคครับ มาจรวันนี้เสียตังค์เลยฮะ ก็ได้เสื้อปอร์โต้แล้วก็เสื้อนิวคาสเซิลนะครับ ก็เดี๋ยวเรากลับเลยดีกว่า เดี๋ยวอยู่นานเดี๋ยวจะเสียตังค์เพิ่มนะครับ เอาไว้ใส่เล่นกีฬานะครับ FC ปอร์โต้ผ้าดีมาก เขาเซลล์นะครับเหลือ150 บาท เราก็ได้กับตัวนี่เลยนิวคาสเซิลเอาไว้ใส่เล่นกีฬานะครับ สวยๆ โอเคสำหรับ EP นี้เลาะนะครับ จอห์นพามาจร สนามกีฬามีประมาณ ไว้เจอกัน EP หน้านะครับ